หนาตัวโตคนจะลงไปหมดนะครับ หานะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว ฮะ ลงไปแล้วมาดูเบื้องนะครับ
น้ำคุณเบิด
หมดสามคนจะนำคุณเยดีนะครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว อ้าวโอ้ยลำผือเลยครับ ลำมาแล้วครับมาแล้วนี่ เฮ้ย เศร้างามๆนะครับหมดหมด โอ้นี่ครับมาแล้วเชล จะดูทานนะครับดำปีๆเลยจุดยิงนะครับเหมือนเดิมนะครับ เอาปลาขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าคนลอยเมื่อย ล้างมือ จุดยิงนะครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เยอะนะครับหมดสามคนนะครับซอยกัน <laughs> ปญเดียงนะตุโตนะครับ ก็ผมหมดซอยกันสามคนนี่ครับจุดยิงนะครับนี่ จุดกลางนะครับปลาน้ำบริดินนะครับนี่ ถ้ายิงจุดกลางวงแข็งนี่ ดิ้นยากนะครับ ดิ้นยากนะครับแนวนี้เรียบร้อยนอกลงเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผีพีนานานะครับ
กูมาจุดเจอ
สี่แต้มนะครับ
มุดเนี่ยกระตอง
เบิ้งนะครับนี่ เอเล่ด้วยนะครับสี่แต้มนะครับนี่ เขื่อนซีนถอนนะครับมีแต่ใส่สี่นะครับสามสี่ มีตัวหนึ่งสามนะครับม้วนหนึ่งสี่นะครับ
แต่ว่างาม
นี่นะครับ ยิงอยู่เทิงหางนี่ครับนี่ ยิงอยู่เทิงหางอยู่ลงมานะครับ นี่ครับไม้เขื่อนสิรินธร
ที่ขึ้น
อืมมาคนลอยไกลพันไม่มีปลาขึ้นครับ ผมจะขึ้นเอาก้อนมาแดงสิมาขึ้นไม้นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับไม้หอยร้องท่าหอยร้องอยู่นี่ ท่าเรือนี่ ไม้บีปลาโดไม้ยิงปลาโด ส่วนไม้นอกๆโอ้ต้องขี่เรือออกไปนอกๆมันครับ อ่ะ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามไปนะครับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ เบิ่งตัวยิงนะครับแต่ละตัวนะครับเบิ่งเด้อ จุดนอกนะครับถามกันเข้ามาหลายนะครับ นี่ นี่จุดกลางนะครับ ตัวนี้ก็ จุดกลางนะครับนี่ แต่ละตัวนะครับนอกมดนะครับนี่ จุดแข็งทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ยิงเข้าปากนะครับยิง ยิงเข้าปลายข้างนะครับปลายข้างทะลุงอนนะครับ นี่ ทะลุทางหลังตายทุกตัวนะครับยิงนี่ ตัวนี้ปลาหน่อยมันขึ้นเร็วนะครับ มันหันหนามาผมยิงทั้งปากเลย ซอยเข้าปลายข้างนะครับนี่ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามไปเด้อป้านาอาทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย ลุ้นกันต่อไปนะครับช่วงนี้ <laughs> เมื่ออย่างแรกนะครับหมดปลาซีตัวนะครับ
ก็บอกว่าปืนที่รถมาคืน
หมดซอยกันนะครับนี่
อะไรยิ่ง